นายชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่ากทม.เปิดเผยภายหลังการประชุมร่วมกับบริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัดระบุว่าวันนี้เป็นการประชุมร่วมกับผู้บริหารของบริษัทในประเด็นเร่งด่วน2เรื่อง เรื่องแรกเป็นเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีเขียวซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานอาทิบริษัทกรุงเทพธนาคมสำนักการจราจรและขนส่งรวมถึงสภากรุงเทพมหานครเบื้องต้นบริษัทกรุงเทพธนาคมได้ให้ข้อมูลในส่วนของบริษัทเกี่ยวกับสัญญาจ้างการเดินรถเหตุผลในการจ้างระยะเวลาการก่อหนี้ซึ่งต้องมีการศึกษาข้อมูลต่อไปสำหรับสัญญาจ้างเดินรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายที่จะสิ้นสุดในปี 2585 ซึ่งก่อให้เกิดภาระหนี้สินจะต้องนำข้อมูลมาตรวจสอบว่าภาระหนี้สินเกิดจากอะไรและสัญญาได้รับการอนุมัติจากสภากทม.หรือไม่ซึ่งมีข้อผูกพันหลายอย่างจึงต้องพิจารณาในรายละเอียดอีกครั้ง และที่ผ่านมาไม่มีการผ่านพรบการร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐและเอกชนไม่มีการแข่งขันจึงไม่รู้ว่าราคาที่สมควรคือเท่าไหร่แต่น่าจะมีจุดที่สามารถต่อรองราคาให้ถูกลงมาได้คาดว่าจะได้ข้อสรุปภายใน1 เดือน สำหรับภาระหนี้สินที่คงค้างประมาณ 40,000 ล้านบริษัทกรุงเทพธนาคมได้ทยอยชำระอย่างต่อเนื่องทุกเดือนทั้งนี้ไม่อยากให้เอาภาระหนี้สินมาเป็นตัวเร่งรัดการตัดสินใจระยะยาวแม้ว่าดอกเบี้ยจะเพิ่มขึ้นทุกวันหากมีความจำเป็นต้องชำระหนี้กทม.ยังมีข้อบัญญัติในการกู้เงินที่จะนำมาชำระหนี้สินได้โดยเป็นข้อบัญญัติที่ต้องผ่านสภากทม.ก่อนและเป็นการกู้เงินจากรัฐจะได้ดอกเบี้ยที่ถูกลงกว่าเอกชนกู้ซึ่งต้องศึกษารายละเอียดให้รอบคอบว่าทางใดดีที่สุด ทั้งนี้อีกหนึ่งแนวทางที่จะลดภาระหนี้สินคืออาจเริ่มเก็บค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายที่2เนื่องจากปัจจุบันให้บริการฟรีทั้งนี้ต้องศึกษารายละเอียดและดูความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นกับประชาชนและภาคเอกชนด้วย ในส่วนของประเด็นเร่งด่วนที่มีการหารือกันในวันนี้ยังมีอีกประเด็นคือการนำสายสื่อสารลงใต้ดินกรอบวงเงินการก่อสร้าง 1.9 หมื่นล้านบาทซึ่งดำเนินการไปแล้วบางส่วนแต่ปัจจุบันยังไม่มีความคืบหน้าเนื่องจากติดปัญหาเรื่องการหารายได้จากผู้ใช้บริการและมีปัญหาด้านเทคนิคจึงต้องศึกษาในรายละเอียดอีกครั้งว่าสัญญาเป็นอย่างไรการหารายได้เป็นอย่างไรสามารถลดวงเงินก่อสร้างได้หรือไม่รวมทั้งต้องหารือกับผู้ประกอบการและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเพื่อให้ค่าบริการถูกที่สุดและไม่เป็นภาระของผู้บริโภค